อ้าว สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเร่งด่วนอัดคลิปให้ดูหน่อยนะครับ เนื่องจากวันนี้ผมเพิ่งเห็นปุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวเร่งไฟให้หน่อยก่อน นี่เดี๋ยวค่อยเข้าไปตอบให้นะครับ มา เราเร่งไฟเห็นไหมครับ โอ้ มันจะสว่างไปเนาะ เอาประมาณนี้ได้ไหม ยังไม่เห็น ต้อง drop ลงอีกนิดนึง อย่างเงี้ยเห็นแล้วนะครับ มา เรามาเลยนะครับ วันนี้ผมเพิ่งเห็นสังเกตเห็นนะครับ เราจะมีปุ่มกดเงินแล้วนะครับ นี่ครับ มันจะเขียนว่าเบิกเงินก่อนกำหนดนะครับ เมื่อผมคลิกเข้าไปเลยนะครับ มา นี่ครับ เวลาเราต้องการเงินเร่งด่วนนะครับ ตอนนี้ผมมียอดบัตรเครดิตผมมี 680.3 สตางค์นะครับ แต่กดเข้ามาปุ๊บ เขาจะมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ก็คือเงินขาออกได้สูงสุด 600 บาท ยอดเงินของคุณเกินจำนวนเงินสูงสุดที่เป็นไปได้ถึง 600 บาท คุณสามารถขอได้ตอนนี้จำนวนเงินที่เหลือจะยังคงอยู่ในยอดคงเหลือของคุณนะครับ โดยจะมีค่าธรรมเนียมการถอนเงินก่อนกำหนดด้วยนะครับ ก็คือถ้าเราถอนก่อนกำหนดวันจันทร์ ซึ่งเงินนะครับจะเข้าทุกๆวันจันทร์นะครับ แต่ตัวนี้ถ้าเราจะถอนวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ซึ่งจะถึงก่อนวันจันทร์ครับ จะมีค่าธรรมเนียม 12 บาทนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาปุ๊บ จะอ่านได้ว่าค่าธรรมเนียมการถอนเงินก่อนกำหนด 12 บาท ก็คือค่าธรรมเนียมเล็กน้อยนี้ควบคุมค่าใช้จ่ายและการดำเนินการและคำขอของคุณ การจ่ายเงินอัตโนมัติรายสัปดาห์ฟรี ก็คือเนี่ยก็คือจะมีค่าใช้จ่ายอะเอาง่ายๆ คือถ้าคุณถอนก่อนจะมีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ถอนไปรอถึงวันจันทร์ก็คือจะฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งเรามาอ่านข้างล่างต่อนะครับ ขึ้นอยู่กับธนาคารในพื้นที่ของคุณอาจใช้เวลาสูงสุด 2 วันทำการในการรับเงินของคุณนะครับ ซึ่ง อ้าว ก็คือผมจะต้องถอนโดยยืนยันการถอนอย่างเงี้ยเหรอ อ้อย เรียบร้อยครับ ยอดเงินผมออกไปเลย ก็คือสามารถถอนได้ทั้งหมด โอ้ สามารถถอนได้ทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ยอดผมเหลือแค่ 80.30 สตางค์นะครับ ซึ่งผมไม่สามารถถอนได้เพราะมันไม่มีจำนวนเงินแล้วนะครับ ซึ่งเงินอะเข้าเร็วมาก นี่ครับเข้าเรียบร้อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไฟสว่างเกินครับ ยอดเงินเข้าเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ ยอดเงินที่ผมถอนไปเมื่อสักครู่ มันไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวขอโทษนะครับ เดี๋ยวขอบังหน่อย เนี่ยครับ ยอดเงินเข้ามา 588 บาท ผมได้ทำการให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ เงินเข้า 588 บาท โดนหักค่ากดเงินก่อนนะครับ โอ้โห เรียบร้อยง่ายดีเหมือนกันนะครับ ก็คือใครที่ต้องการเงินที่จะไปเติมน้ำมันต้องใช้เร่งด่วน ก็คือถอนได้แต่จะเสีย 12 บาท สูงสุดได้แค่ 600 บาท ก็หักไปแล้วก็เหลือ 588 บาท เนี่ยนะครับ มันก็เป็นฟังก์ชันที่ดีนะครับ เวลาเรากดแล้วเราก็ไม่สามารถกดได้อีกนะครับ ก็ลองไปดูกันนะครับ ถ้าใครไม่เป็นก็ลองอัปเดตหรือว่ายังไงลองเช็คดูนะครับ ส่วนรายการก็ตามนี้ ตอนนี้ผมเหลือวันนี้วิ่งได้ 1,187 บาทนะครับ หักค่าคอมมิชชั่นของวันนี้แล้วก็จะเหลือ 1,047 บาท แล้วไปรับงานเหมาที่ได้โพสต์ไว้แล้วก็ happy แล้วครับวันนี้ โอเค เกินยอดไปเกือบเท่าตัวครับ วันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เลยมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับ อุตส่าห์ว่าจะลองสัก100-200 บาทให้ดู ดันไปโดนโดนหมดเลยครับ 600 บาท โอ้โห ก็เป็นวิทยาทานให้กับทุกคนดูนะครับ โอเค ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ ดึกๆหน่อยกำลังจะกลับเข้าบ้านครับผม สวัสดีครับ